าพที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันทางโซเชียลกับเนเน่ยังไงครับพี่ไบร์ท
เออ
ครับก็เออล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนเอ่อคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็ ก็เลยชวนเขาไปให้กำลังใจครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันในเมืองครับแล้วก็ตาม ตามภาพที่เห็นครับ
กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับเอ่อ จริงๆเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
อือหือ
แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดเลยครับอย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะ ดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ผมก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ เห็นความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่
พอเปิดวาร์ปอย่างนั้นตกใจไหมพี่ไบร์ทหลังจากเห็นภาพออกมา
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นมันคือยังไง
อะไรนะครับ
ถูกเปิดวาร์ปแบบนั้นตกใจไหมเห็นภาพออกมา
เออ ไม่ครับจริงๆแล้ว เราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับเราใช้ชีวิตกันปกติมากครับคือ ถ้า ถ้าผมอยากจะปิดหรืออยากจะอะไรจริงผมคงไม่ไปเดินชิบูย่าเปิดหน้าคนเป็นหมื่นๆคนหรือแบบไปเดินสวนสัตว์ที่เกาหลีกันเจอคนเป็นพันๆคนอะไรเงี้ยผม
เออ
ผมแค่เอ่อเรียกว่าไงอะ ผมผมอยากใช้ชีวิตของเราอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่ธรรมดาแล้วก็ปกติที่สุดครับ
มันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมเหรอครับ
กับความ
อะไรนะครับ
มันมันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมครับ
ใช่เอ่อครับเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรครับ เหมือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกๆคนได้รู้พร้อมๆกัน
อ่า
ละกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แสดงความยินดีกับพวกเรา
กับจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์เหรอพี่ไบร์ทเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงมาถึง
ครับ
ไปโดนเขาตก
ตอนนี้
เออ
ได้ยังไงครับ
เรา
คบกันได้ยังไง
จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยครับผมรู้จักกับจริงๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับเน่ๆเขา
อ่า
เขาก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราก็รู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาส ได้มาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ถ่าย Together the Series ซีซั่นแรกครับแล้วก็แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับรู้จักนิสัยใจคอกันดีส่วน เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาคุยกันมากขึ้นจริงๆก็คือปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับแล้วก็
เริ่มก้าวข้าม friend zone ตอนปีที่แล้ว
อะไรอย่างนั้น
อ่า
อะไรอย่างนั้น
ประทับใจอะไรเขาว่าถึงแบบอยากจะข้าม step
ทุกอย่างเลยครับ
ว้า
ผม
เออ เออ
ในการ
ทุกอย่างคือ
ผม ผมไม่เคย ไม่มีความสุขสักวันเลยครับที่อยู่ด้วยกันครับแล้วก็ แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมมันคือความน่ารักหมายถึงว่าผมผมผม
หาข้อเสียเขาไม่เจอเลยใช่ไหม
ไม่เจอครับผม happy มากๆครับหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ส้มเขินทำไมอะ
มัน ไม่รู้สิหรือว่าเราโตขึ้นด้วยมั้งผมรู้สึกว่ามันคือ เขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทำงานได้อย่างมีความสุขและทำให้ผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันนะครับผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกัน
จริงๆใบกลัว
เขาเป็น safe zone ของเราไหมไบร์ท
สุดๆครับสุดๆครับผม ผมรู้สึกว่านี่คือเพื่อนที่ที่แบบสนิทที่สุดในชีวิตผมและเราสามารถ คุยกันได้ทุกๆเรื่องจริงๆเลย
ระยะเวลาการเข้าก้าวข้าม friend zone ประมาณกี่เดือนแล้วหรือสักกี่ปีแล้ว
จริงๆมันไม่ได้มีอะไร obvious ขนาดนั้นเลยครับมันเหมือนมันค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปตามธรรมชาติมากๆเลยครับคือเราเรารู้จักกันมานานมากครับเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบ พอเรามั่นใจว่าว่าเราสองคนคือ คือคนที่ดีต่อกันจริง ๆ แล้วความรักครั้งนี้มันคือ ความรักที่เรามั่นใจจริงๆเราก็เลยเหมือนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติจริง
อ่า
ๆ น่าจะมีคน เขาเรียกอะไรครับ เหมือนเรา ผมออกมาเล่นฟิตเนสด้วยกันทุกเช้ามาหลายเดือนแล้ว
อือหือ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
อย่างอย่างตอนอย่างตอนที่เปิดตัวมาคือมันมีคนยินดีเยอะมากๆแต่ว่าก่อนหน้านี้ไบร์ทเก่งไหมว่าถ้าเปิดตัวมาแล้วมันจะมี feedback มาถึงไบร์ทยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือถึงเนเน่ยังไง
เอ่อ ผมผมเชื่อว่าผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนทุกเรื่องมีสองด้านครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วมันคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วอะไรครับผมผมเข้าใจทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็ยินดีกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะ ทำผลงานดีๆต่อไปครับ
อีกทีขอย้อนกลับอีกทีหนึ่งเราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
กลัวไหมว่าแฟนคลับจะ
อะไรนะครับ
เรา
ใช้คำว่า
ขอเขาเป็นแฟนยัง
ขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
ขอแล้วครับขอแล้วครับ
ขอแล้วเออจะใช้คำว่าแฟนได้แล้ว
ว้า
ได้ครับ
อืมแล้วไบร์ทไบร์ทรู้ไหมว่านี่คือไบร์ทเป็นพระเอกคนแรกที่ออกมาประกาศทางโซเชียลว่า
อืม
ครับ
กำลังศึกษาดูใจ
การกับ
อืมผม คือ คือจริง ๆ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม
อ่า
ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม
เออ
ผมอยากเป็นคนพูดเอง แต่ว่า พอมันมันมีแบบนี้เกิดขึ้น ผมก็เลยรู้สึกว่า เรา เราต้องให้เกียรติทุกๆคนทั้งทั้งตัวเน่เอง แล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่แบบมีความสงสัยเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ได้รู้พร้อมๆกันผมเลยรู้สึกว่าได้ยินจากปากผมดีกว่า ที่จะได้ยินจากเห็นจากรูปคนอื่น หรือว่าแบบต้องต้องให้เป็นแบบมีเหตุการณ์อื่นมาเพื่อให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยครับ
อืม
เหมือนการประกาศกับต้นสังกัดเนี่ยมีความกังวลเรื่องกระแสของแฟนคลับพอสมควรเหมือนกันถ้าดูจากเนื้อหาที่ประกาศออกมา
ครับ ครับ
อืม
เอ่อผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับ เราแคร์ครับ ผมแคร์แล้วผมก็เป็นห่วงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขคือผมมาทำงานตรงเนี้ยครับ ผมสาบานเลยว่า ผมมาเพื่อ spread love and positivity เท่านั้นครับ ผม ผมอยากให้ทุกคนมีความสุข ผมอยากให้ทุกคนที่เห็นผลงานของเราแบบ ได้ยิ้มผมไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีเลย แล้วผมไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้น มันคือสำหรับผมผมอยากให้ อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยพวกเรา
อืมแสดงว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของแฟนคลับเราพอสมควรเลยใช่ไหมไบร์ท
ครับผมผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอะครับ ไม่รู้สิผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจความรักถูกไหมครับเวลาผมรักใครสักคนผมอยากให้เขากินอิ่มนอนหลับมีความสุข
อืม
ถ้า และและและผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมมีความสุขมากเลยครับ
อืม
อืม
และ ทุกทุกๆคำที่ก่อนจะแถลงออกมาทั้งคู่อะไบร์ทต้องผ่านการพูฟจากทั้งไบร์ทและเนเน่ด้วยไหมจ๊ะ
ครับจริงๆเราคุยกันครับเราเราคุยกันผมจริงๆเราคุยกันเราคุยกันทุกๆเรื่องครับ
อืม อืม
เอออ่ะ
ยุ่งยุ่ง
อ่ะตอนนี้ก็คือเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคุณ น่ารักไหม
ใช่ไหมข้างรักไหม
เป็น part หนึ่งของชีวิตแล้วกัน
อ่า ยอมรับยอมรับออกมาซะดี
<laughs>
ทำภาษาดี
เออเออ
อ่ะอีก ไปอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องของสครับ
ครับ
ๆเออ
ที่มีกระแสออกมาในในทวิตเรื่องว่าการใช้ลิขสิทธิ์เพลง
ครับครับ อ๋อ ครับแต่ว่าจริงๆได้เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ คือว่าคือทาง จริง ๆ ทางตัวผมเองในในฐานะศิลปินเรา จริงๆงานของผมคือพี่ครับผมจะเล่นเพลงนี้ แต่ว่าพอเราไปสืบแล้วพอเราเห็นเรื่องเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับเราไปสืบแล้วเราก็เห็นว่าอ๋อจริงๆทางตัวทีมงานของผมเองทาง partner ผมที่ญี่ปุ่นหรือว่าตัวทางตัวองค์กรที่ทาง partner ของผมไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับใช้บริการในการขออนุญาตเนี่ยทุกคนทำตามขั้นตอนหมดแล้วเรียบร้อยทั้งหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับ เราขอเราขอจากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วแต่เจ้าของผลงานยังไม่รู้มากกว่าน่าจะเป็นตามขั้นตอน process แหละ ที่พี่เขายังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จริงๆเรามีการคุยกันหลังบ้านเรียบร้อยแล้วครับก่อนที่ผมจะออกมาแถลงการทุกอย่างผมได้มีการ inform ทีมผมได้มีการ inform กับทีมของพี่บอลทุกๆอย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราเราต้องตามขั้นตอนทุกอย่างครับแล้วก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ถือว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
เข้าใจเข้าใจตรงกันแล้ว
เข้าใจกันดีครับเข้าใจกันดีครับเข้าใจตรงกันครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ